ไม่มีศรัทธาเป็นเบื้องต้นอะไรก็จะขอขอขอเนี่ย มันตรงข้ามกับสละใช่ไหมพระโพธิสัตว์นี่ท่านจะสละออกสละออกสละออกแล้วท่านถึงคนสละออกเนี่ยเราจะได้มาได้มาได้มาคนเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง จะ คนที่เขาสร้างสมทานศีลภาวนาบารมีพวกนี้ คำว่าจนจะไม่มีสำหรับเขา
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเขาจะไม่สนใจเลย
ครับ
เขาไม่สนใจว่าเขาจะทำไปแค่นี้จะได้อะไรตอบมาแค่นี้เขาไม่คิดไม่ถึงคิดถึงกำไรและขาดทุน เขาจะเป็นผู้ให้
ครับ
เหมือนพระโพธิสัตว์ทานบารมีสร้าง เพราะนั้นถ้าใครอยากจะได้เร็วๆนะอยากจะมีบุญแบบที่ได้ทันใจเลย <coughs> ไม่ติดขัดนะ
ครับ ใช่ครับ
ให้ทำทุกวันสั่งสมขึ้นทุกวันเหมือนพระโพธิสัตว์เพราะนั้นอยากจะบอกว่า ตัวอย่างที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์เรา
ครับ
หลักสูตรของโพธิสัตว์ควรเอามาใช้
มีอะไรบ้างครับผม
ทานบารมีศีลบารมีการออกบวชเนกขัมมะปัญญาแสวงหาปัญญา ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา นี่แหละ บารมี10บารมี30